ดวงชะตาตามตำราพรหมชาติในปี 2566 ก่อนไปฟังดวงชะตา รบกวนเจ้าชะตากดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไป การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชายให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิงให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบันนี้ เจ้าชะตาตกแม่มด จากการนับตามตำราพรหมชาตินั้น จะเป็นผู้ชายอายุ 23 35 47 59 และ 71 ปี และผู้หญิงอายุ 27 39 51 63 และ 75 ปี ดวงชะตาโดยรวม ปีนี้นับเป็นปีมงคลปีหนึ่ง จึงช่วยส่งเสริมให้หน้าที่การงานรวมถึงกิจการการค้าของเจ้าชะตา รุ่งโรจน์โชติช่วง หากมีโอกาสดี ท่านสามารถตกลงรับงานชิ้นใหญ่ได้ เพราะปีนี้จะมีพลังความสำเร็จสูง ขอเพียงท่านรักษาความขยันอดทน ยืดหยุ่นและพัฒนาตนเองเสมอ ก็จะสามารถพบความก้าวหน้าและพบช่องทางที่ทำให้อนาคตสดใส ด้านการเงินต้นปีท่านควรวางแผนการใช้เงินไว้ และยึดหลักความประหยัดและพอเพียง ห้ามมือเติบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย และอย่าทำใจนักเลง เป็นเจ้ามือจ่ายแต่เพียงผู้เดียว ด้านครอบครัว ปีนี้มีพลังมงคลมาเยือนในบ้าน อาจมีการงานมงคลเกิดขึ้น ความรักและสุขภาพไม่มีอะไรน่าหนักใจ ด้านการงาน ถ้าปีนี้นับเป็นปีแรกของการทำงาน ก่อนจะเริ่มงานท่านควรจะขอคำแนะนำหรือลองปรึกษาผู้ใหญ่ก็จะดีมาก ไม่มีงานใดสบายที่ท่านจะสามารถนั่งรับเงินได้อย่างเดียว และก็ไม่มีงานใดยากเกินกว่าความสามารถและความตั้งใจของท่านด้วย ดังนั้นถ้าประสบปัญหาในระหว่างการทำงาน ขอให้คิดว่านั่นคือสิ่งที่ท้าทายความสามารถในการลองแก้ไขปัญหา จงอย่าท้อหรือกลัวความลำบาก หากเจ้าชะตายังทำงานประจำหรือรับราชการ ปีนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้เลื่อนตำแหน่ง หากท่านประกอบการค้าดำเนินธุรกิจส่วนตัว รวมถึงงานบริการ ปีนี้ยอดขายจะขยายตัวเข้าเป้า ก็ขอให้ระวังอย่าเข้าไปก้าวก่ายงานของผู้อื่น อาจเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาได้ ตั้งใจทำงานในหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองให้ดีที่สุดก็จะดี ด้านโชคลาภ ด้านการเงินมีสภาพคล่องสูง ช่วยให้ท่านมีอำนาจ การลงทุน หรือเจรจาต่อรองเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น แต่หากท่านบริหารเงินอย่างขาดประสิทธิภาพ โอกาสขาดสภาพคล่องก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ฉะนั้นจงอย่าประมาท และอย่าทำอะไรที่ออกนอกศีลธรรมและกฎหมาย เพราะจะชักนำเคราะห์ภัยมาสู่ตัว เงินจากโชคทั้งลาภลอยก็ควรระวัง เพราะถ้าได้แล้วไม่เลิกก็มีสิทธิ์เสียเงินทั้งหมดที่ลงไป ห้ามเซ็นสัญญาค้ำประกัน และทำธุรกิจผิดกฎหมาย เพราะจะกลายเป็นปัญหาหนักตามมา ด้านครอบครัว ปีนี้ดวงครอบครัวพบพลังมงคลมาเยือน เจ้าชะตามีเกณฑ์จะย้ายเข้าเคหสถานใหม่ อาจเป็นที่อยู่หรือร้านค้าของตัวเอง มีโอกาสเพิ่มสมาชิกในบ้าน หรือซื้อทรัพย์สินราคาแพงเข้าบ้าน หรือไม่ก็จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความสำเร็จของคนในครอบครัว อีกทั้งจะพบผู้อุปถัมภ์ให้การสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆ ควรระวังปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุ และเด็กเล็กในบ้านเป็นพิเศษ นอกจากนี้ต้องดูแลด้านความสะอาดของที่อยู่อาศัย และอาหารการกิน ส่วนท่านเจ้าชะตาจะเดินทางไปไหนมาไหนในปีนี้ พึงต้องมีสติรอบคอบ ระวังอุบัติเหตุไว้เสมอ ด้านความรัก ปีนี้เจ้าชะตาตกที่นั่งเจ้าเสน่ห์ จึงได้รับความสนใจจากเพศตรงข้ามมากหน้าหลายตา อีกทั้งช่วงกลางถึงปลายปีนี้ คนโสดจะมีฤกษ์มั่น แต่งงานหรือออกเรือน เพราะดวงความรักค่อนข้างหวานชื่นอบอุ่น ท่านจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรัก หรือคู่ครองเป็นอย่างดี ทำให้มีความชื่นมื่น และจะมีโอกาสพาคนรัก ร่วมเดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกล เพื่อเติมรสชูรักให้แน่นแฟ้น ทั้งยังช่วยเสริมสัมพันธภาพระหว่างกันให้ดีขึ้น อย่างไรก็ดี ปีนี้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์เกิดรักซ้อน ก็ขอท่านอย่าประพฤติตน ออกนอกลู่นอกทาง นอกใจคู่ครองคนรัก เพราะการเที่ยวเตร่อาจทำให้พบรักชั่วคราว หากไม่หนักแน่น ปล่อยให้เรื่องเลยเถิดบานปลาย จะกลายเป็นทำให้เกิดมือที่สามมาสร้างความแตกร้าวให้ครอบครัว นอกจากนี้ท่านควรระวังคำยุยงปลุกปั่นจากผู้ไม่หวังดี จึงขอให้หนักแน่น อย่าหูเบา และฟังความข้างเดียว ด้านสุขภาพ ในปีนี้โดยภาพรวมสุขภาพดี ไม่ค่อยมีปัญหาสุขภาพมากวนใจท่านมากนัก อาจเป็นเพราะมีคนแนะนำให้พบหมอเก่ง ยาถูกโรค แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ท่านก็ควรดูแลเรื่องสุขอนามัยด้านอาหารการกิน และความสะอาดของที่อยู่ที่อาศัยไว้เสมอ ขณะออกนอกบ้านหรือเดินเหิน ให้ระวังทางที่สูงต่ำ เพราะจะเป็นเหตุให้ลื่นหกล้มเป็นอันตราย ระวังปัญหาที่จะเกิดกับหัวเข่า ขา และฝ่าเท้า ทั้งยังควรระวังอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางทั้งใกล้ไกล นอกจากนี้หากพบสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้น ควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาโดยทันที สรุป เจ้าชะตาที่ตกเรือนแม่มด โดยภาพรวมเป็นปีที่ดีปานกลาง แต่จะโดดเด่นในเรื่องการงานที่มีความก้าวหน้า อย่างไรก็ดี หากช่วงใดมีความเหนื่อยล้า หรือเครียดจากการทำงาน ลองหาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา หรือลองปรับโต๊ะทำงานใหม่ หาต้นไม้มงคลที่มีใบเรียบกลมไม่มีหนาม มาวางไว้บนโต๊ะ จะเป็นการเสริมดวง เปิดทางให้สติปัญญา ทำให้มีแต่สิ่งดีๆ ความก้าวหน้าเข้ามาในชีวิต สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตา รับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใครดวงชะตาตกที่เรือนอื่น เรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ